เฮ้ยใครมาตอนนี้วะเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะรีบมา
รีบมานะคะ
เสียลมว่ะ เฮ้ย
อ่ะคุณลูกค้าคุณเรนเนี่ยป่ะครับ
ครับ
อ่านี้พัสดุมาส่งครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วยเซ็นตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ
แค่นี้นะครับเรียบร้อยครับ คุณ คุณ
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ กระเป๋าคุณ
ใครมาเหรอคะ
อย่าไปสนใจเลยคนส่งของอ่ะ เรา มาสนุกกันต่อดีกว่า
ทำไมกระเป๋ามันคุ้นๆจังวะ ใบเดียวกันเลยนี่หว่า วิวเหรอ
ว่าไงซัน
ฮัลโหลวิว วิวอยู่ไหนอะ
อ๋อ วิวก็อยู่บ้านพ่อกับแม่ไง ซันถามทำไมอ่ะ พอดีวิวกำลังช่วยพ่อกับแม่เตรียมกับข้าวอยู่อ่ะ
วิวแน่ใจนะ ว่าอยู่กับพ่อแม่
ก็จริงอะสิ ซันมีอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมถึงถามวิวแบบนี้ฮะ อ๋อ แล้วเย็นเนี้ยไม่ต้องรอวิวกินกับข้าวเย็นนะวิวน่าจะกลับดึกเลยแหละ มีอะไรอีกไหม ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยวิวขอวางสายก่อนนะ แค่นี้แหละบาย
นี่วิว วิวกล้าหักหลังซันเหรอ ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม อย่าหาว่าซัน ทำผิดมากเกินไปแล้วกัน
อืม
ส้มโอค่ะ
อืมอย่างเจี๊ยบ
ถูกใจไหม
หวานมาก
วิวไปซื้อมันเมื่อตะกี้นี้เลยนะเนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดได้กินอะไรที่มันหวานกว่าเนี่ย คงจะดีนะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยขัดจังหวะตลอด
เอ้ยคุณอย่าเพิ่งหงุดหงิดสิคะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
อยู่นิ่ง
อ้าว
มึงไปนั่งนู่นเลยไปนั่งนู่นเลย
เฮ้ย
แดเนียล
เฮ้ยแกต้องการอะไรวะ
ฉันเนี่ย ต้องการของบางอย่างเท่านั้น ถ้าฉันได้นะ ฉันก็จะไป แต่ถ้าเกิดว่าแกสองคนตุกติกแล้วก็ ฉันไม่รับประกันความปลอดภัยของแกสองคนแน่เข้าใจไหม
แกอยากได้อะไรเนี่ย แกเอาไปได้เลยนะ แต่ขอร้องอ่ะอย่าทำฉันกับแฟนฉันก็พอ
ฮะ คุณสองคนเนี่ย เป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ดิถามทำไมวะ
ไม่ต้องพูดเลยอยู่นิ่ง ฉันต้องการแค่ของสองสามอย่างแค่นั้นเอง
มึงเอามีดไปไกลๆได้ปะเดี๋ยวแทงกูหรอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันนั้นไม่ได้นะ
เฮ้ยบอกอยู่เฉยๆไง
เออใจเย็น
ขอร้องอ่ะแกอย่าเอาโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าเงินฉันไปได้ไหมอ่ะ แกเอาแค่เงินสดแล้วก็กระเป๋าใบนี้ไปก็พอ
เฮ้ยคุณก็ไม่เห็นจะยากเลย ก็อีกแค่โทรศัพท์กระเป๋าตังค์แล้วก็รถเนี่ย แฟนของคุณเนี่ย ก็ดูท่าทางน่าจะรวยนะ อยู่คอนโดก็หรูแค่เนี้ยซื้อให้ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ ฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ดิ โทรศัพท์เครื่องนั้นสามีฉันยังผ่อนให้ไม่หมดเลย
ฮะ สามีเหรอ เดี๋ยวก่อนนะวิว แดเนียลไม่เคยซื้อโทรศัพท์ รถแล้วก็กระเป๋าให้วิวนะ นี่คืออะไรอ่ะ
คือ
เฮ้ย จุดพูดเนี่ยแหละ แกอยากรู้ใช่ไหม สามีเนี่ยมันคืออะไร สามีเนี่ย ก็คือผู้ชาย ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย กับผู้หญิงคนนี้ไง
ซัน ซันมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฮะ คุณรู้จักโจรคนนี้เหรอ
ทำไมจะไม่รู้จัก ก็ผมนี่แหละ ก็คือสามีของผู้หญิงคนนี้ไง
สามี คืออะไรอะวิว ไหนไหนวิวบอกว่าวิวโสดไง แล้วนี่อะไรเนี่ยโกหกไอ้เนี่ยทำไมเนี่ย
คุณใจเย็นก่อนนะ ฟังฉันอธิบายก่อน
นี่ นี่ พูดกันจบหรือยังฮะ ยังจะอธิบายอะไรเหรอวิวฮะ ถ้าวันเนี้ย ซันไม่บังเอิญมาส่งของที่นี่ให้กับผู้ชายคนนี้ และไม่บังเอิญเห็นกระเป๋าใบเนี้ย ซันก็คงไม่รู้นะว่าวิวเนี่ย มาที่นี่ วิว ซันขอถามอะไรอย่างดิ มันคืออะไรวะ วิวอยากได้อะไรเนี่ย ซันก็ซื้อให้หมดกระเป๋าโทรศัพท์รถ ซันเองเนี่ย เป็นคนต้องผ่อนน่ะ เพื่อไม่อยากให้วิวเนี่ยอายคนอื่นเขาอะ แล้วนี่มันคืออะไรอะ มันคืออะไร ทำไมต้องหักหลังกันด้วยอะ
ซัน วิวขอโทษนะ ซันให้โอกาสวิวแก้ตัวนะ
โอกาสเหรอวิว โอกาสขอโทษพูดเป็นแค่นี้เหรอ ฉันว่า ซันพอแล้ว หลังจากเนี้ย เราหย่าเถอะวิว และวิวนะอยากไปนอนกับใคร หรืออยากมีอะไรใครเนี่ยก็เชิญเลยซันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่อะซัน วิวไม่อยาก
ยังไงเนี่ย ซันก็จะหย่า ส่วนคุณ ผมไม่โทษคุณหรอกนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องเนี้ย คุณไม่ผิดหรอก เพราะผู้หญิงคนนี้ เขาโกหกคุณ ว่าเขาเนี่ยโสด แต่ผมขอบอกอะไรอย่างนะ คุณลองคิดเอาเองแล้วกัน ว่าผู้หญิงคนนี้ เขากล้านอกใจผม แล้วคุณลองคิดดูเอง ว่าเขาเนี่ย จะนอกใจคุณหรือเปล่า ส่วนคุณวิว พรุ่งนี้เนี่ย เราเจอกันสิบโมง แล้วก็หย่ากัน ส่วนกระเป๋ากุญแจรถ แล้วก็โทรศัพท์ ผมขอคืนกันเพราะผมเนี่ยเป็นคนผ่อน
ซัน แดเนียล คุณอย่าทิ้งฉันไปอีกคนได้ไหมอ่ะ ฉันไม่เหลือใครแล้วอ่ะ ฉันมีแค่คุณเลยนะคะตอนนี้ ฉันรักคุณนะคะแดเนียล คุณเองก็รักฉันมากเหมือนกันไม่ใช่หรอ เมื่อกี้ ตอนที่เราอยู่ด้วยกันบนเตียงอ่ะ คุณยังบอกรักฉันตลอดเลยอ่ะ และเนี่ย พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปหย่าไก่ผู้ชายเฮงซวยนั่น ฉันก็จะเป็นอิสระแล้วนะคะ เรามาแต่งงานกันนะ
ขอโทษนะ นี่ สติอะมีเปล่า คุณบ้าหรือเปล่าให้ผมเนี่ยแต่งงานกับคุณ คุณคุณรู้ไหม ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอใคร หน้าด้านแบบคุณเลยนะคุณรู้ป่ะ ฮะ
แดเนียล
ไม่ต้องเดเนียล แล้วก็เชิญเดินออกไปจากบ้านผมได้แล้ว ผมไม่อยากเจอหน้าผู้หญิงแบบคุณอีกออกไป ไปดิ
เฮ้ย